สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel YouTube Thscore ก่อนที่จะไปฟังพรีวิวฟุตบอลประจำวัน อยากจะฝากเว็บไซต์ Thscore สุดยอดเว็บไซต์ผลบอลสดอันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่รวบรวมข้อมูลสถิติเอาไว้มากมาย แถมมีทีเด็ดจากเซียนตัวจริงตลอดทั้งวัน ใครที่สนใจสามารถหยิบโทรศัพท์สแกน QR Code มุมขวาของคลิปหรือลิงก์ใต้คำอธิบาย เพื่อเข้าไปดูทีเด็ดจากเซียนท่านอื่นๆได้เลย สำหรับวันนี้ไปกันที่ศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพเวลา 2 นาฬิกาลงเตะกันที่สนามวินเซอร์พาร์ค ประเทศไอร์แลนด์เหนือเป็นการพบกันระหว่างเชลซีเจ้าของแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีล่าสุดปะทะกับทางด้านบียาร์เรอัลเจ้าของแชมป์ยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ด้านผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองทีม เริ่มจากฝั่งของเชลซีลงเล่นเกมอุ่นเครื่องไปทั้งหมด 3 นัด จัดว่าทำผลงานออกมาได้ดีชนะ 2 เสมอ 1 โดยเกมล่าสุดเสมอกับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปด้วยสกอร์ 2-2 ส่วนทางด้านบียาร์เรอัลลงเล่นเกมอุ่นเครื่องไปค่อนข้างเยอะ แต่ทำผลงานออกมาได้ไม่ดีเลย ยังเก็บชัยชนะไม่ได้จบด้วยผลเสมอกับแพ้เป็นหลัก ไปดูทางด้านราคาและทัศนะกันดีกว่า เรทเปิดให้ทางด้านเชลซีเป็นต่ออยู่ครึ่งลูกและตอนนี้ขยับไหลเป็นครึ่งควบลูกส่วนหนึ่งมาจากขุมกำลังที่เหนือกว่าแม้จะไม่ฟูลทีม ขาดตัวหลักไปหลายรายอย่างจอร์จินโย ติอาโกซินวา เมสันเมาส์ รีสเจมส์และเบนชิลเวลที่ได้พักร้อนช้ากว่าเพื่อนหลังจากที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติ แต่แนวรุกยังคงน่ากลัวไม่ว่าจะเป็นไคฮาแวร์ต ฮาคิมซีเยกและติโมแวร์เนอร์ดังนั้นราคาครึ่งควบลูกแนะนำให้เชียร์เชลซีมองว่าน่าจะเบียดชนะ คว้าแชมป์มาประดับตู้ได้